ถึงแกว่าแบบนี้วะเออทูแรงออกเองถ้าว่าทูยังไปอุกชาวบ้านเลยคนเลยเลยกายทูตายโอ้ไงแม็ดตั้งเพกะมันกะวานแต่มันยังไม่กว้างมันยังไปอุกพอมันยังไปอุกก็ไปเลยไปอุกแล้วลงพระทุตายกะจริงเหมือนกับปลาแกว่าตายแม็ดไม่เลือกคนโตยิงตายชาติ
ไปเลยครับพี่น้องไปเลย แหลมกรวดนี่เป็นกอหนึ่งรอบๆจะเป็นมีทะเลอยู่รอบนะครับเรามาชมนะแหลมกรวดพร้อมๆมาเลยครับ แหลมกรวดเป็นสถานที่น่าพักผ่อนสนใจอยากจะมาเที่ยวแหลมกรวดนะแล้วก็ได้มานั่งน้ำติดล้อเองนี่นะครับก็เชิญเลยครับแหลมกรวดอยู่ตำบลเกาะหมากอำเภอปากพะยูนจังหวัดพัทลุงนะครับ
กาตอนนั้น ตอนกองปราบขึ้นอย่าไม่ก็ใจก็เรียกการซึกถึงผู้กับตวิซักพาโลกนอมาโลวตาดิน จูนมาปักที่ตาดิน วัดเรียบร้อย ป่าพวกนองพวกป่าปืนหมดแต่ทุกอย่างที่มาถึงกัน ในตาดินอยู่ไหนอะแกนั่งสู้อยู่บนกุฏิ ในตาดินเนี่ยคือว่าตาดินในในกุฏิหลังไหนกันนี่กุฏิหลังนี้จ้าเนี่ยนั่ง นั่งสูงหัวเขาอยู่ตุลาเลยอะไปถึงขวัดปืนตายได้เลี้ยงโจรจริงไหม เคยว่าจะเลี้ยงโจรแกละตามความจริงแกไม่ใจเลี้ยงมันมาอาศัย คือว่าตากฟ้านตรงนี้มันมันเป็นเล่จ้ะมันใจเรือก็มันกันตาไปไหนกันจ้ะ ไปนอนวัดว่า ก็นอนก็ตาได้นอนก็ก้าวกินเรื่องยังไงกินไม่ใช่จะเลี้ยงก็ดีก็มันก็จะได้แต่ให้ป้องกันตัวไม่ใช่ไปเตียงอกเจ็บปล้นถ้าคุณน้อยไม่เชื่อกับแกละตายโอ้ไปถึงกวัดปืนได้ผู้กับตะเวนซักปืนบอกนี่ตั้งแล้วแกยิงไปแกโอ้อันนั้นนี่มายิงยาเดียวกันนั่นแต่โลกกันเนี่ยนะเนี่ยก็ว่าตาเลี้ยงโจรได้จะได้ยิงแต่ว่ายิงลูกเปล่าไว้ก็ที่หน้าดอยเปล่าเปล่าก็ยกตัก เปล่าหลามว่าหลามว่านี่นะยิงเปล่าไว้แล้วไอ้เล่นสักด้วยก็ไม่ว่าไอ้โต๊ะ จะได้ยิงแค่หลังอยู่ไปเยอะจะมันไม่มีอะไร ช่วยได้ตับเปล่าเปล่า ไม่ถูกเลยปืนบอกกันเขาลงนอนกี่คนกี่คนเอามายิงหมดเสียอาทิตย์บอกกันไม่แต่อาทิตย์
ไม่ตู
ไม่ถูกเลยเป็นเรื่องจริงคนแต่กายจิตเล่าให้ฟังเขากันนั่งอยู่พอยิงไม่ถูกปั๊บ ตักปืนได้กราบ
ตำรวจกลับ
กราบเลย พิจารณาแต่ เพื่อถูไม้ปืนนะถ้ายิงลูกเปล่าด้วยแกแต่ไปยิงลูกเปล่าถ้าลูกเปล่าเล่นเลยมายิงแกแกว่า
สวัสดีครับ เอฟ ซี วัดแหลมกรวดอยู่ตำบลเกาะหมากอำเภอปากพะยูนจังหวัดพัทลุงสร้างขึ้นเมื่อประมาณพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดอดีตเจ้าวาดก็มีไล่รูปนะครับนะล่วงพอเย็นตาล่วงเย็นนะหลังจากตาล่วงเย็นกามีตาล่วงอินนะครับนะตาล่วงอินท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีทรัพย์วิชาไสยเวทแข้งกลาหมากนะครับนะมีวัตถุมงคลเป็นที่เลืองลือไม่ว่าปลอกแค้นนะไส้คอแล้วก็เรียนนะหลังจากท่านมรณภาพสร้างเรียนนะเรียนมีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เลืองลือ บริเวณวัดแหลมกรวดนะครับน่าทราบว่าวัดแหลมกรวดนี้จะเป็นเนินนะครับนาบริเวณรอบๆนี้จะเป็นนาทะเลนาเดิมที่เป็นทะเลปัจจุบันเป็นท้องนานะครับน่าจะมีนาน้ำสัตว์มาน่าจะเป็นทรายเนินทรายนะครับเรียกว่าวัดแหลมกรวด
แต่แรกมันไม่อยู่ปนนี้น้องแกมแต่มันจะเป็นทรายข้าวหมดเลยที่เราจำความได้น้องแกมนั้นมันจะเป็นทรายข้าวหมดแต่ก็ไม่มีโบสถ์มีแต่ลงตั้มไม้หลังถึงกับกุดเล็กๆในกุดไม้ที่เรา หนักอยู่อันเร่ำกุดแต่รอยไม้ยกปืนแต่โบสถ์อะไรไม่มี
ไม่มีอาคารที่น่าท่าน
ไม่มีสักอย่างนะซึ่งตรงนี้ไม่มีต้นไม้ต้นน้องแกมมีแต่ทรายข้าวปลีกับเปล่าต้นเปล่าต้นนุ้นแต่แรกกันนะแต่ว่าไม่มีหญ้ากระตักเส้นก็ไม่มีในวัดเป็นดินทรายข้าวหมดเลยก็ว่าเกลินมันจ้ามาตานูตานี้ถึงมากองรวมเป็นเป็นเป็นแต่ว่าธรรมชาตินั่นคือใช่เกลินจ้าทรายมาของถึงบอกว่านานนานมาคือเกลินมันขึ้นไม่ถึงแต่ว่ามันเป็นทรายแต่ว่าของไว้ทำไมแต่ทำไมเราไม่เกิดนะจ๊ะเกลินมันจ้ามาของมันต้มคือเป็นทรายข้าวปลีเลยเป็นเดินสูงเป็นโคกเลยนั่นนะมันขึ้นทางเลยกันนะเกลินถึงนั่นนะทำไมแต่ก่อนอันลงไปนั่นก็เป็นหน้าเป็นเล่ถึงหมดคือเกลินฟัดมาจ้าจ้า
ซึ่งคลื่นคลื่นปลาโนกับพัดปลานี่กับพัด
มาแล้วมันมาสะสมกันเลยสะสม
ทำให้เป็นเนิน
ทำให้เป็นเนินเป็นเป็นเนินเป็นกองทรายขึ้นมา
หลวงปู่อินได้เป็นเจ้าวาดวัดภัทรารามหรือว่าวัดแหลมกรวด มาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยได้สร้างความเจริญให้แก่วัดและหมู่บ้านแหลมกรวดมากจนเป็นที่นับถือของประชาชนในด้านการก่อสร้างนั้นท่านได้ก่อสร้างโดยเฉพาะที่วัดภัทรารามหรือว่าวัดแหลมกรวดได้สร้างกุฏิสามหลังโรงเรียนหนึ่งหลังศาลาการประเรียนหรือว่าโรงธรรมอีกหนึ่งหลังหอชั้นอีกหนึ่งหลังสำหรับกุฏิหลังสุดท้ายที่หลวงปู่สร้างขึ้นในราวปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเป็นกุฏิสองชั้นและท่านได้มรณภาพที่กุฏิหลังนี้นะครับนะปัจจัยส่วนใหญ่ที่ท่านได้มามักเอาไปใช้ในการก่อสร้างกุฏิหลังสุดท้ายนี้โดยใช้เงินถึง เจ็ดหมื่น บาทในสมัยนั้นการหาเงินได้เป็นเบิ้ลนี่ก็แสนจะลำบากอยู่แล้วแต่หลวงปู่มีความสามารถโดยอาศัยวิทยาคมของฐานปลูกความนิยมนับถือให้เกิดในหมู่ชนเป็นอันมากครั้งหนึ่งก่อนจะทำการก่อสร้างกุฏิหรือว่าเตหลังนี้ทางจังหวัดชุมพรได้ทราบกิตติศัพท์ของหลวงปู่จึงได้นิมนต์ท่านไปทำพิธีปลุกเสกเรียกวิญญาณผู้ตายซึ่งเคยฝังทรัพย์เอาไว้มากมายนะแต่ว่าได้ตายไปโดยไม่ได้บอกสั่งทายาทไว้นะทรัพย์สินที่กว้างไว้ก็ไม่มีใครทราบจะขุดอย่างไรก็ไม่มีใครขุดพบเมื่อทราบข่าวว่าหลวงปู่อินมีความสามารถในด้านนี้จึงนิมนต์ท่านไปราวปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าท่านก็เดินทางไปจังหวัดชุมพรและได้ทำพิธีขุดหาคุ้มทรัพย์ให้เขาจนสำเร็จได้ทรัพย์สินมาเป็นจำนวนมากทายาทได้ถวายปัจจัยและสิ่งของแก่ฐานเพื่อสร้างกุฏิ คิดเป็นเงินสดแล้วประมาณ ห้าหมื่น บาท กุฏิหรือว่าเตหลังนี้เสร็จเรียบร้อยก็อาศัยวิทยาคมของฐาน
ตอนปีผมบวชเราลงขี้เตียนเม็ดเลยขี้เตียนมันร่างกากมันคือมันเววเลินแกไม่มีรู้นี่นอนเย็นเม็ดคือมันบายแต่ก่อนเตลังนี้มันเย็นผมอยู่ตอนผมบวชผมอย่างอยู่คนนี้นี่ที่คนลังนี้องนี้ตอนพี่ชายบวชอยู่คนลังนู้องอยู่องนู้พอมาจองเตกันแล้วปกติใครแข็งเด็กเพื่อนก็ได้อยู่ส่วนมากจะไม่ได้อยู่เลยถึงคนเด็กแข็งแข็งกันถึงงานตะกี้ก็คอยอยู่
ก็ได้มาจากไหนไม่
ไม่จากเขาปากบางเดียวปากบางเตียนของแก้มกับรถพานนะสมัยก่อนก็ใจเลื่อยตุงแจ้งว่านะไปเลื่อยเลื่อยกับมือตุงเอามาแต่ล้วงไอ้ตั้งไม้พอไม้ควรประความขนาดบานเพราะมันจังหวะพอพาไปทำที่ควรประบางพี่พอไม้มันตึงมันก่อนได้ถึงสิบเมตรตอนนึงตึงเลื่อยเลื่อยตุงมาพี่พอมันเป็นไม้แต่ว่าไม้เหนือแก้งเพี่ยงแก้มต้นหมากเกียนหินก็ทำต้นหมากจะเตลงเตโลโลทำต้นหมากจะเป็นเกียนหิน
กุฏิหลังใหญ่นะทราบว่านำไม้มาจากข้างนอกนะครับนะชายเลื่อย นะเลื่อยทุง นะนำมาด้วยเรือนะครับ ข้างหน้านู้นอดีตเป็นกุฏินะหรือว่าเตของหลวงพ่ออินนะตาหลวงอินอยู่ทางนู้นนะครับนะแต่ว่าทางนี้ก็ นะเป็นเตอีกหลังหนึ่งนะฐานสร้างไว้เกือบร้อยปีแล้วนะครับตอนนี้ชำรุด ทรุดโทรมมากนะครับนะดังปรากฏเห็นแต่ว่าทราบว่าทางกรมศิลปากรจะมาบูรณะ และทางทิศใต้ของวัดนะครับนะจะเป็นมีโรงเรียนนะครับโรงเรียนทราบว่าพอท่านอินหรือว่าตาหลวงอินท่านรีเริ่มสร้างโรงเรียนขึ้นด้วยครับ ข้างหน้านู้นเป็นหอระฆัง นะครับเป็นหอระฆัง เรียกว่าเสนาสนะหลังจากตาหลวงอินท่านมรณภาพแล้วนะครับนะทางชาวบ้านก็ได้บูรณะนะครับนะสมัยก่อนทราบว่าเป็นเป็นทรายนะครับบริเวณนี้เป็นทรายแล้วก็มีอาคารเสนาสนะไม่มากนะครับนะศาลาการประเรียน นะหลังเก่าตอนนี้ศาลาการประเรียนหลังเก่าจะมีถอนไม้หรือว่าเสาโบราณนะครับนะกว่าร้อยปีนะดังที่พี่น้องเห็นมันเป็นเสา
คือเป็นวัดโบราณนะนะเมื่อการลงตามกันเนี่ยเนี่ยเสาลงตามของของแกยังมีเลยครับ เนี่ยเนี่ยเสาลงตามของของแก เนี่ยเนี่ยเสาลงตามมันไม่อ่าอ่าผืนปูนนะผืนปูนเรายกร่างกายเนี่ยเสาเสาเนี่ยเสากลมหมดทั้งหมดเลยอ่าเบื้องจ่ายเบื้องโบราณมันเนี่ย กับเนี่ยเนี่ย ถึงเนี่ยผมจะไม่ใช้อยู่ไปมีที่เหล่านี้ต่อไปนี้ผมจะเก็บไปไหว้ที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยตอนนี้เสร็จ เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะจะเก็บไปไหว้เนี่ย ไปว่าเนี่ยไม่ใช่ตากแดดตากคนอยู่ปะเนี่ย
อ๋อนี่นี่คือเสา
โซ่ลงตามของแกเลยครับ
หลวงปู่อินเป็นพระที่มีวิทยาคมแก่กล้ามากเล่ากันว่าเหตุที่หลวงปู่อินสนใจในวิชาคาถาคมก็คือในตอนที่ท่านยังเป็นหนุ่มยังไม่ได้บวชที่วันหนึ่งได้ไปร่วมงานแต่งงานในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลาในคืนนั้นมีหญิงสาวอิสลามคนหนึ่งนำกล้วยสุกหนึ่งหวีมาให้ท่านกินพอท่านปอกกล้วยมากินกล้วยก็แข็งเป็นยินไปหมดไม่ว่าท่านจะเอาลูกในออกมากินหญิงสาวคนนั้นเน้นก็หัวเราะพอท่านกลับกำลังก้าวเดินจากบ้านนั้นหญิงสาวคนนั้นก็กล้วยหวีนั้นขึ้นช่วยท่านดูขณะที่ตนเองยืนอยู่ที่ขั้นบันไดบ้านแล้วปลิดกล้วยนั้นออกมากินให้ดูนับตั้งแต่หญิงสาวลองดีตั้งแต่นั้นมาท่านจึงออกแสวงหาวิทยาคมเพราะมีใจรักวิชานี้เป็นต้นเดิมอยู่แล้วอาจารย์ที่สอนวิทยาคมของท่านเท่าที่ทราบนั่นคือพระอาจารย์ดำอยู่จังหวัดสงขลาหลวงปู่อินศึกษาจากวัดเขาออำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงเพราะท่านถือว่าอาจารย์วัดเขาออนี้เป็นครูวิทยาคมและความสามารถท่านเดินได้เร็วมากท่านมีคาถาเดินเร็วพอเสกแล้วท่านจะเดินได้เร็วมากคนอื่นตามไม่ทันแม้จะวิ่งก็วิ่งแทบไม่ทันทำให้แขนยาวคือสามารถเสกแขนให้ยาวเป็นสามคืบสี่คืบได้อย่างสบาย ท่านมักจะแสดงให้ลูกหลานหรือว่าลูกศิษย์ดูกันบ่อยๆใช้คาถาให้ปืนยิงไม่ออกครั้งหนึ่งราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พวกโจรในแถบทะเลสาบสงขลาเอิ่มกลืมหมากท่านก็ให้ของดีไล่ๆคนไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นใครผู้กำกับทวีศักดิ์ซึ่งได้รับมอบหมายจากกรมตำรวจให้มาปราบโจรในยุคนั้นได้เข้าพบหลวงปู่อินนาแลกกล่าวหาว่าเป็นพระที่เลี้ยงโจรท่านรู้สึกไม่พอใจที่ถูกกล่าวหาเช่นนั้นจึงพูดบอกผู้กำกับไปว่าถ้าเก่งจริงก็ยิงมะพร้าวนั่นให้ออกสิถ้ายิงออกปืนแตกพร้อมกับชี้มือไปตีต้นพร้าวหน้ากุฏของฐานเมื่อผู้กำกับสั่งให้ลูกน้องยิงก็ยิงไม่ออกเครื่องรางของขลังที่มีชื่อเสียงมากของหลวงปู่นั่นคือปลอกแขนทราบว่าปลอกแขนของหลวงปู่นี้ทำให้อยู่ยงคงกระพันป้องกันอันตรายต่างๆได้ต่อไปลูกอมนะลูกอมเป็นของขลังท่านมีลูกอมแจกคนตัวไปเพื่อป้องกันตัวอีกอย่างท่านมีผ้ายันนะผ้ายันปลุกเสกอายุยงคงกระพันป้องกันตัวได้ท่านเสกเคี้ยวหมูตันให้แตนได้ครั้งหนึ่งท่านนำเคี้ยวหมูตันมาให้ช่างแกะสลักเป็นรูปราชสีห์แล้วปลุกเสกให้แตนไปจิกเนื้อหมูในถาดและก็มีวิชาหนึ่งนั่นคือสะเดาะกุญแจท่านมีคาถาสะเดาะกุญแจ
แกศักดิ์สิทธิ์นะลูกแกเป็นแกเป็นทิศกองวัดเขาอ้อพัทลุงตัวนี้แกศักดิ์สิทธิ์หลายเรื่องแกมีตั้งแต่ แกต้มยาหลักษาคนเจ็บไข้ไม่บายสมัยก่อนซึ่งที่นี่โดกหักมือหักแค่หักขาหักนี่ขาตาแกต่อติดโดกเม็ดไม่ปักไปหลักษาเทหน่อยแต่ยังขาตาแกค่อยๆเทเรียนขาตาซึ่งที่นี่มีแกมีแกป้ายันแกทำให้ป้าใส่ต่างเชื่อไปเลยลูกไปน้อยถ้าว่าอะไร ยิงก็ไม่ถูกหรอกถ้าถ้าว่าถ้าว่าป้ายันแก ข้าวสมัยอันดังเลยเสื้ออุ้ยเสื้ออุ้ยที่เป็นคนขี้ลักกันลูกขี้อุกขี้อุกขี้ลักซึ่งกาตีนี่ มาอุกอุกอุกคนที่บ้านอุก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 อย่างแล้วก็ไม่รู้ทำปือแล้วถึงก็มาปล่อยอยู่วัดก็ก็มาอยู่ในวัดแหลมกรวดข้าไปอยู่ในวัดแหลมกรวดถึงที่นี่กาข้าไปอุกในวัดแหลมกรวดถึงลงแน่ องค์หนึ่งไปถึงตาล่วงเออตาล่วงตาล่วงยกขึ้นจ้ะนู่จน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 อุกในวัดตาล่วงแกว่าใช่มันหรอแม่มันไปไหนหรอมันอุกมันเหมากันนี่มันมันไปไหนไม่รอดนะมันอยู่ตรงนี้ตาลุงนู้นกาจริงผมตาลุงว่างแล้วบอกวันขึ้นแล้วโมนี่โจรว่าวันขึ้นแล้วถึงเราอย่างออกจากวัดไม่ได้เพราะแกคำพูดแกแต่แกพูดไรกับพูดบอกไปจริงไปไป ถึงกับทีนี้กา กากราบแกแกว่าอย่าซิดปากแกขึ้นไปกราบแกว่า ว่าตาหลวงเออเนี่ยลูกหลานก็โทษแหละไม่ตั้มแหละโตไปหน้าถึงแกขอแกว่าเนี่ยโมมาเล่านี่แรมกรวดนี่โจรต่างเฟ่โลกเออสู้อย่างเหมาเลยถึงเหรอตาแกว่าเนี่ยแกปล่อยไปต่อเดียวแต่ห้านะแกขอสู้สู้รับปากกับแกได้ไหมมันว่ามัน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 ท้าว่าอะไรถึงไอ้เลยแต่ล่วงว่าเปลือแกว่าเนี่ยแกขอว่าเหงาเลยสู้เลิกเสียได้แล้วเพราะคนไม่ใจมีนี่คนจนเพ่ถึงรับปากว่าเออได้ให้กับแกถึงแกว่าแบบนี้วะเออสู้แรงออกเองถ้าว่าสู้ยังไปอุกชาวบ้านเลยคนเลยเลยกายสู้ตายโอ้ไงเม็ดตั้งเพ่กะมันกะวานแต่มันยังไม่กว้างมันยังไปอุกพอมันยังไปอุกก็ไปเลยไปอุกแล้วหลวงพ่อทุตากะจริงเหมือนกับปาแกว่าตายเม็ดไม่เลือกคนโตยิงตายชาติ
ต่อไปท่านสามารถชี้ให้คนหวาดผวาท่านสามารถชี้คนปกติให้เป็นคนหวาดผวาได้และแก้ไขด้วยการเป่ากาถาตบบัวนั่งตะลุงหรือว่ามโนรานับถือท่านมานั่งตะลุงมโนราแสดงได้ดีเมื่อไปพบท่านถ้าอวดดีไม่ไปกราบไหว้ท่านสามารถใช้คาถาอาคมให้แสดงไม่ดีได้เช่นเสียงแหบเสียงแหงกรอนติดแสดงไม่ตลกเมื่อท่านแก้ให้แล้วจึงแสดงได้ดีมาก
ปานตังอยู่หน้าโลกกันนี่นั่งปลอมใหญ่นั่งปลอมใหญ่เล่นเล่นทุ่งเททุ่งเททีนี้ แกลงมาถึงแหละนั่งเลยเล่นเตะตายโหอะไร
เล่นเต้นคือล็อก
เออเตะ เออไม่เตะจริงแล้วเตะล็อกล็อกล็อก
โอกาสนั้นโลกเคยโลกเคยนั่นแล้ว
ล็อกอัน แกเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเรานั่งแหล่นั่งอยู่เดินไปเดินมาถึงแกกึ่งกุดแกเลยเดินไปมาแกว่ากาเต้มเลยป่ะนี่ต่อเดียวก็ตะแหล่โลกโห แกไม่ต่างขึ้นกุฏิอย่างยุติว่าได้เลย โลงโลงโหโลโกไปอยู่แอกเดียวกันแม่โลงไปพิงต้นเปล่าอยู่เออไปพิงต้นเปล่าอยู่โล โลอยู่หน้าโลกกัน ไปพิงต้นโลโกอยู่แอกเดียวตึ้งนั่งปลอวันเนี่ยนั่งปลอวันเนี่ยอืมกับกับปลาไล่สักที กับปัดดีก็ตะแหล่แต่ไม่มาไม่มาเลยไม่มาหลับไม่มาเล่นแล้วนั่งปลอวะก็มาเล่นโลงโหแล้วมาเล่นกับเลย
ท่านมีว่านนิมนต์ว่านนี่เมื่อออกดอกฐานถ่ายทุกว่าจะมีคนมานิมนต์วันน้อยเท่านั้นยังไม่พอฐานถ่ายรูปไม่ติดบางครั้งเมื่อใกล้มาถ่ายรูปหลวงปู่ถ้าฐานไม่ต้องการก็ถ่ายไม่ติด เช่นคราวหนึ่งท่านไปพักที่วัดซ้ำแก้วจังหวัดชุมพรมีคนถ่ายรูปฐานแต่ถ่ายไม่ติด ภายหลังมาเรียนถามว่าทำไมถ่ายรูปไม่ติดฐานบอกว่าทำไมไม่บอกพอล่วงเสียก่อน
อ่าลุงไปบวชเป็นพระแกว่าต้องการเราโชคดีไหมก็บอกว่าอยากเอาแต่แต่แกว่าเลยกลัวพี่ไหมกลัวแต่เด็กเปลวมันหลอก แต่แกพาไปบ้านแต่ในเปลวที่ไอ้ทองกาตามันรุดออกเองผมไม่ได้เอาไงนั่น
ไอ้เรื่อยรุดอ่ะ
เทียกแกมัดเลยมัดลงไปในเปลวแต่เรียนกาตาแต่แกซ้อนได้จำขอแต่ว่า เออไม่เอาตัวรู้กันนั้น แกดีมาก็เรือลูกแกยับดูมันเลยลืมเลยแกไปตึกตัวกาตาออกหมด
สะเดาะกุญแจได้เลย
เออได้พี่ดอกกุญแจก็ได้
เสกอักระไส้ในต้นกล้วยแล้วฟันไม่เข้าประการต่อไปฐานให้ตัวใดฐานเมกาธาทำให้ให้ตัวใดครั้งหนึ่งศิษย์ของฐานนาวิ่งหนีศัตรูมาเห็นจวนตัวแล้วว่าจะนี่ไม่พ้นจึงเข้าไปยืนใต้ต้นไม้กล่าวคาถาที่หลวงปู่อินหมอไม้ปรากฏว่าศัตรูมองไม่เห็นตัวเลยจึงปลอดภัย
ซึ่งทีนี้แกแกทำแกทำโปรแกรมนึงโปรแกรมลาวให้ว่ายิงไม่ได้ลาวมากันเนี่ยก็แกตาแกเจ้าแกปะเนี่ยแกยิงเลยพื้นตาตูมากันโปรแกรมลูกศิษย์กลางวัดกลางเตียงแกเลยเตียงกันแกว่าเนี่ยมึงพุ่งมามึงใช้โปรแกรมนี่มึงอย่าไปนอนกับยิงนะอ่าอันนี้คนเตเตเตแกให้ในลาวเองอ่าแกสั่งเลยแกให้เลยซึ่งคนเตได้รับว่านึงแกลาวว่าโอ้แกว่าเนี่ยแหละซอยแต่ล่วงอ๋อซอยแต่ล่วงนอนไม่ได้อ๋อไม่จ่ายก้องแต่ไปนอนกับยิงนี่ก้องศักดิ์สิทธิ์ก้องดีอ่าซึ่งทีนี้กากะไปกะไปยิงไปต้องกล้ากันไปเยอะต้องกล้าเลยซึ่งกากากะไปนอนกับยิงไปนอนกับยิงพอแค่นั้นสูดสูดสูดอันนี้ห้าไม้ซึ่งลงมาถึงมาถึงบอกแกตาล่วง แล้วขึ้นแล้วขึ้นลงไปเที่ยวกันเตต้องกล้าตาล่วงแกว่านะตาล่วงอีกผมไปนอนกับยิงตาล่วงเออซึ่งเดี๋ยวพอแค่ผมไปทอดอ่าเลยอ่าเลยทูนตาล่วงเออมาไม้ลงไปเลยซึ่งบอกว่ามัน บอกงั้นนะลูกศิษย์แกบอกปะนั่นเลยซึ่งแกเล่นคำแกว่าเนี่ยกะมันไปได้กะมันมาได้พอแกเล่นงานกันตรงมันไปเล่นอะไรพอแกอยู่ว่านอนกันนี่ ได้ นี่นี่คนเดียวในลาวเองหลวงศิษย์แกลาวเองบอกว่าบอกแค่ไหนลบบอกนั้นซึ่ง
หลังจากตาหลวงอินจำพรรษาอยู่ที่วัดแหลมกรวดแห่งนี้นะครับนามาถึงพศสองพันห้าร้อยนาฐานก็ละสังขารนาศิษยานุศิษย์ก็ได้ปันรูปปันเมื่อนไหวภายในมณฑปแห่งนี้นะครับผู้ที่ศรัทธาเคารพนะครับเรามาบนบานบนได้ไหว้รับนะครับนะสิ่งที่บนบานส่วนใหญ่แล้วจะเป็นขนมโค
จำได้ตอนที่แกตายเราประมาณสองขวบสามขวบแม่ป้ามาจุดตกแต่หน้าศพตาหลวงแต่เรามันอยู่ไกลพอเดินไม่ถึงจะไม่แต่แหลกกันเราอยู่หมู่เจ็ดเก้าชั้นแต่แม่ที่ป้ามาก็คือเขานับถือตาหลวงเพราะว่าปีปีอยู่กับตาหลวงอินเพคือคนเก้าชั้นหมู่เจ็ดจะอยู่เป็นลูกศิษย์ตาหลวงเม็ด
ทีนี้มันไม่นานแต่ได้ที่ประมาณสักไม่กี่ปีเดียว อ่าล้านเด็กทีเนี้ยไปอยู่ยาลาไปยาลาไปแต่กาค่ายไปตามเนี้ยแต่บางเกิดมามีโจรผู้ร้ายนะมาตึงชายปืนยิงมาเนี่ยปังปังปังแต่ไม่ถูนะครับ ไม่ถูกก็เขาก็เลยวิ่งหนีไปคนคนนั้นก็ตอนนี้ยังมีอยู่อันนี้อยู่ที่นี้กับพอล่างจากนั้นก็มาโฮมกันมาเลยโฮมกันมาเลยมากันไม่ว่าสลามได้กันอย่างเชื่อถืออย่างยอมรับตรงนี้อยู่ตอนนี้ก็มีมีเลี้ยงอยู่เขาเคยทำมามามาไล่ลุนนะครับเคยทำมาไล่ลุนแต่ตอนนี้ผมเองทำเองกับกับผมเองเอาผมทำเองนะครับผมทำไว้ซอกลุนนะครับอ่าลุนเดียวแต่ไม่มีซอกแบบมันมีเลี้ยนเลี้ยนตัวไปกับปลากริงก็เรียกกริงนะองค์ลอย
ลูกหลานกาดแกจะรับหมดเลยแหละคนที่นี้ทุกวันเลยนะแกก็มามาบนนุ่มโคนี่แหละแกรับหมดเลยนะเป็นปลอกแขนกับใต้คอที่ใช่อยู่ที่แดกบันเพราะหัวใจอยู่
โค
ไม้ในสวัสดิ์ใต้คอใต้คอตรงนี้นั่นแกตั้มคล้ายๆกับหลักกดไอ้คล้ายๆเส้นไม้ละใจหลักกดที่กลมๆมันเลี้ยนตอนมาตอนน่ะล่วงเส้นบุญเรียนแต่ว่าห้าวิเตือนมาได้ต้องสร้างเลี้ยนสร้างหลบเหมือนกันมาเช่นว่าว่าหน่อบดทำเป็นเป็นเป็นแทนตะล่วงนะถึงกับเลี้ยนก็เหมือนแต่น้องเนยตั้มนี้คือมันเป็น เป็นโลหะแล้วตอนนี้แต่แต่ก่อนที่ผมเด็กๆกันผมเคยมาปั๊มกันก็ทำเป็นว่านแต่เล็กติดใส่ปั๊มไปถึงว่ามือบีไปถึงก็เตะออกไปตากแดดอันผมจำได้กันตอนรุ่นนั้นเลยตักติดอย่างเป็นมูลร้านแต่ก็ได้โดกไล่แกก้องแกกันเราเขาไปบดกับพงกันกี่เท้า บด
อันอันแบบวาน
กับแบบว่านตอนนั้นแต่ว่าเอาเอาเอาโดกแกกันแต่ไปบดจำไม่ได้จำได้ผมอย่างเด็กๆเลยตอนมาทำเตะเตะลังนี้มาอัดกัน
ซึ่งยังอยู่
มีคนเตะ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 ก็นับถือแต่ว่ามันมันล่อหายากเลยตอนนี้นะแต่มันจะบางคนที่เขาเก็บเขาสะสมเขาเขาไม่ก่อให้ใครรู้จนมากแต่ว่าสืบโลกสืบล้านมานั่นนะแต่ว่าวายให้
อันอันตัวนั้นทำเป็น
แต่ลงสิ้นบุญเลยตอนที่ทำมานะโดกไปไปบนร้านไปบดกันพอโดกตะล่วงกันพอโดกยังอยู่ตามนี้ก็แต่ว่าไล่ไล่เองเลย
แต่ว่าได้ หมวนสั้น
บางที่แกแต่ว่าโลกซิกแกยังเหมือนคนนี่โดกแกเหมือนกันแต่แต่แกให้นะลงปั้นก็แกคือนี่โก้นุ่งโก้อย่างเดียวแต่เรื่องสัตว์เรื่องอื่นไม่ได้นะมาบนแขนคือทำนุ่มโก้ก็ติดต้องไอ้ตานั้นไอ้อื่นแกไม่รับอย่างนะ
ภายในวัดแหลมกรวดจะมีมณฑปนะประดิษฐานรูปปั้นตาหลวงอินตาหลวงเย็นนะครับนะข้างซ้ายมือของแคมนี้เป็นตาหลวงอินนะครับนะตานเป็นเกจิอาจารย์แล้วก็อดีตเจ้าวาดนะครับนะเป็นรูปที่สองส่วนรูปที่หนึ่งนั่นคือตาหลวงเย็นนะครับนะประดิษฐานอยู่ทางขวามือภายในมณฑปนะครับนะเป็นเกจิอาจารย์ที่ที่เรื่องลือในมนต์คาถานะไสยศาสตร์มีความศักดิ์สิทธิ์นะโดยเฉพาะวาจาสิทธิ์นะเป็นที่ประจักษ์